ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอพบ วันนี้มาเปลี่ยนแนว มาเกม naruto ที่ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว ตอนติดสกรรม ตัวไหนดี ไม่เล่นนานมากแล้ว ไปเล่นสกรรม naruto แล้วกัน ส่งไป โอเคสู้กับตัวเอง naruto เวท naruto สามารถป้องกันได้
第一戦開始。
โอ้ ไปดิ
準備完了だ。準備完了だ。
โอ้โหโหรั่วรั่วรั่ว ลบลบลบ เดสเกะ ตุนสัตว์หาง โดนไปดิโดนไปดิ ศูนย์ดาวก็ใจดัดหางโอ้หลบได้ เชียร์แล้ว เปอร์เซ็นต์จากเรียบร้อย
第2戦開始。
ไอ้กิน ไม่โดน สู้กับพ่อตัวเองว่ะมา ไปเลยไปเลย ลบลบ ลบลบลบไปได้ โดนคอมโบ อู้คอมโบ โอ้ โอ้โดนประกายแสงสีเหลืองคอมโบรัวๆเลย ประกายแสงสีเหลือง ลบลบลบ โอ้ โหดจังวะ สเกะไปเนี่ย มาคุรุมะ เอาจริงแล้วเด้อ เออ ศูนย์ตัดหาง ลบลบลบโอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย ตีเสมอตีเสมอ อ่ะซาสึเกะ คอมโบเหรอเทียนี้มา ลบลบลบ ไอ้ กิน กายแสงสีเหลืองบ่ ลบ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  ลบลบ ได้อยู่ เรียบร้อย
行くぞ。焼き尽くす。
ซาโนโอะ แอกสไลด์ไปซะ
やるぞ。
คอมโบเลย ปิดฉากเลย
一丁やるか。
เราก็เท่าไหร่ ฆ่าพ่อตัวเองแล้ว ลังการเกิด
俺についてこられるのは
นี่นายนี่แหละที่ตามฉันได้
お前だけだ。勝負あり。そこまで。よくやった。
ここまでだな。
その程度の力ではこの先生き残。
ผ่านไปใครชนะใครทีนี้ รอบที่สองย่าโจชนะรุ่นหนึ่ง what the fuck ที่สาม คาบุโตะชนะเทนเทนโอเค มาดาระฮาคุชนะมาดาระ what the fuck เราชนะย่าโจ แกคนแก่ว่ะมัน โตรังแกคนแก่ เชิดเหรอ โกงกันนี่หว่ามีสามคน เฮ้ยเฮ้ย เออ ไปกิน โดนไปดิ เอาได้ได้แล้วละ เอาไปกิน อ้าวไม่โดน โดนโดนโดน คอมโบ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 ไปดิ อุ้ยมันหลบ ปิ่นมา อย่าอย่าอย่า อุ้มหลบได้อีก มาแล้วมาแล้วไม่หลบเหรอ ไม่หลบไม่หลบ หลบ จะหนีไปไหน นิดเดียวนิดเดียว ไอ้กินสุดท้ายว่าตายอีก นิดเดียวโอเค
第2戦
อาซาสึเกะ แดงคนแก่สักพัก คอมโบคอมโบคอมโบ มี3คน
雨の手力。
ครบ
無駄。
ไม่ได้กินหรอก
雨の手力。遅い。
เอา เอฟเฟกต์เยอะมองไม่เห็น โอ้เต็มตาเต็มหน้า กระจุยกระจุย ไปกิน เรียบร้อย
行くぞ。
ตาย ตาย ไม่เหลือ
焼き尽くす。
เอาผานในสิ้นซาก
一寸の隙すら見逃さん。
ไม่มองข้ามช่องโหว่แม้แต่เพียงเล็กน้อยหรอก
勝負あり。
มัน
そこまで。
แม้ว่าจะกลับมาเล่นตอนไหนก็มันอย่างเดียว10เต็ม10เลยเกมนี้
反省すべき点がいくつもある。俺もまだ道半ばってところか。
โอเค ขอบคุณที่มารับชมนะครับ อันดับหนึ่งอยู่แล้ว ฮะยังไม่จบอีก ตาย นี่ไปไหนเนี่ย อาคุ
第一戦開始。
อาคุกับคาคุยะ ศูนย์ สัตว์ยักษ์กระสุนลูกจักร อาคุ อาคุ
いつでも行けます。
แล้วก็ใจสัตว์หาง
準備完了だ。
ดาวกระจายสัตว์หาง ไปกิน
行くぞ。
คอมโบคอมโบ
遅い。本気で行きます。
เอาจริงแล้วนะฮาคุเอาจริงซะแล้วใช่ไหม เอาจริงได้บ่
逃がしません。
準備完了だ。
勝負あり。第2戦開始。
ตายตาย มาฮาคุยะมา อ้าวโดนแข็ง โดนตบ เห็นนะคารามะ ไป อลังการเกิน อ้าว อย่างนี้ละ
逃がします。遅い。
จบ
行くぞクラマ。この勝負
ต่อสู้นี่เสร็จแล้วล่ะ ไปเลยคุโระคุโระมะ
勝負あり。そこまで。
まっすぐ自分の言葉は曲げねえ。それが俺の忍道だ。
10เต็ม10เลยเกมเนี่ย ชอบ กลับมาเล่นในครั้งก็สนุก อุซึมากิ naruto